เวลาคุณไปร้านกาแฟ เวลาคุณไปถ่ายคนนั่งข้างหลังมันชอบยุ่งไง มันชอบมองว่าไอ้นี่มันแอ๊บแบ๊วแบบนั่ง act นั่งอะไร คุณก็กดจากที่มันอยู่ข้างบนคนข้างหลังมันมองเห็นไง มันมองทะลุปุ๊บมาเห็น คุณกดไปข้างล่างครับมึงไม่เห็นแล้ว อย่ามายุ่งอย่ายุ่งกับกู
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับการพรีวิว Samsung Galaxy Z Flip 3 นี่เงียวตัวแรกนะครับ Galaxy Z Flip เราได้พรีวิวที่ซานฟรานซิสโกซึ่งอยู่ไกลจากที่นี่เป็นหมื่นกิโลนะ แต่ตอนนี้เราพรีวิวที่เมกาเหมือนกันนั่นคือเมกาบางนานะครับ รุ่นนี้ถูกกว่าเดิมตั้ง 8,000 บาท ในความจุที่เท่ากันนะ นั่นคือ RAM 8 Storage 256 แต่ว่าตัวสตาร์ทเริ่มต้นนี่เขาราคาเขาน่าคบน่าเล่นกันเลยทีเดียวนะครับ ตัว RAM 8 Storage 128เนี่ยจะอยู่ที่ 34,900 ส่วนตัว RAM 8 Storage 216 จะอยู่ที่ 36,900 บาท ซึ่งจะถูกกว่าตัว Z Flip เดิมถึง 8,000 บาทเลยทีเดียว Z Flip ตระกูลนี้นะครับ คือพับด้านยาวนะครับ Z4 คือพับด้านกว้าง ก็คือ flip จากยาวลงมาข้างล่าง เห็นไหมแปะแปะแปะเนี่ยสะดวกสบายเลยฮะ สิ่งที่อัปเกรดจาก Z Flip ตัวเดิมนั้นก็คือเรื่องของการรับสัญญาณนะครับจาก 4G ตัวนี้เป็น 5G เรียบร้อยนะ แล้วก็จอนะครับด้านนอกเนี่ยตรงนี้เนี่ยเมื่อเราแตะเข้ามาเห็นไหมจอด้านนอกจาก 1.1 นิ้วครับตัวนี้เป็น 1.9 นิ้วก็คือจอเต็มแล้ว เวลาคุณแตะแล้วคุณเนี่ยเลื่อนนะมีเพลงมีการแจ้งเตือนอะไรเนี่ยคุณก็เลื่อนดูได้เห็นไหมเนี่ยสามารถบันทึกเสียงได้เลยนะ เวลาคุณไปสืบราชการรับแตะเข้ามา ก็เซตได้นะไอ้ตัวนี้บันทึกเสียงครับนี่เห็นไหมก็บันทึกเสียงฮัลโหลฮัลโหลเฮียแหละคะอะไรเงี้ยก็บันทึกได้นะครับเห็นไหมก็จะมีแถบดำๆตรงนี้นะครับปิดไว้เลยนะครับแถบเดียวกับกล้อง มันตรงนี้ไม่ได้นะคือจะดูตรงนี้ไม่ได้คุณต้องมาดูแบบด้านพับแบบนี้นะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปจาก Z Flip ตัวแรก ตัวนี้ด้านในใช้เป็น Ultra Thin Glass นะครับของ Samsung เหมือนเดิม แต่เพิ่มอัปเกรด Panel หน้าจอตัวนี้เป็น Dynamic AMOLED 2X แบบ 120 Hz แล้วนะครับ ก็คือการทัชแบบรวดเร็วแล้วนะครับ แต่ด้านนอกก็ยังเป็นแบบจอ LED ธรรมดาอยู่นะ ก็เอาไว้ดูแจ้งเตือนดูอะไรเพิ่ม widget ได้อะไรเงี้ยนะครับ เพิ่มมันที่ Samsung Health นี่คือการแจ้งเตือนนะขึ้นมาเพียบเลยไหมคุณก็สามารถที่จะทัชดูตรงนี้ได้ ทัชก็ใช้ได้ จอมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมจอมันอยู่แค่ระดับตรงนี้เองนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีจอแบบจริงๆมันไม่ได้อยู่เต็มนะแต่เขาทำอย่างนี้เหมือนจอมันจะใหญ่แต่จริงๆจอมันอยู่ประมาณตรงนี้ฮะ เนี่ยนะเห็นไหมจอสะท้อนเนี่ยประมาณนี้นะครับ 1.9 นิ้วเท่านั้นไม่พอชิปประมวลผลของเขานะครับจาก Snapdragon 855 Plus ตัวนี้เป็น 888 แล้วก็ Dimension นะครับเล็กลงนิดนึงแต่ว่าน้ำหนักเท่าเดิมนั่นก็คือ 183 กรัม ตัวนี้เลยแล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งจากอันนี้ Corning Gorilla Glass Victus แล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชั้น layer เลยนะมันไม่ใช่แบบขนาดเลยนะเนี่ยจะเป็นชั้น layer ตรงสีดำคาดอยู่เนี่ยเขาวางขายด้วยกันครับ4สีนะนี่คือสีครีมผมได้คือสีครีมเมื่อก่อนเนี่ย Z Flip เนี่ยเขาจะทำมาสำหรับวัยรุ่นชิคๆนะแบบสี ม่วงอย่างเงี้ยผู้หญิงจะชอบเนาะสีม่วงสีดำอย่างเงี้ยมี Phantom Black แล้วก็สี green สีเขียวแล้วก็ลาเวนเดอร์นะครับอันนี้ก็สำหรับสีผู้หญิง แต่สีพิเศษเป็น Exclusive สำหรับสั่งซื้อในเว็บ Samsung ก็จะเป็นสี gray ก็สีเทานะครับอันนี้คุณต้องไปสั่งซื้อในเว็บ Samsung ซึ่งตอนนี้เขามีส่วนลดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับทีนี้มาดู Dimension กันก่อนนะครับตัวบานฝาพับตรงนี้เนี่ยเท่าเดิมนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีด้านๆเลยนะครับนี่คือสีครีมด้านข้างเนี่ยจะเป็นออกสีครีมครีมทองทองมีเสาอากาศเนี่ย1 2 3 4คือจริงๆแล้วมันมีด้านละ2ตัวนะเสาอากาศเห็นไหม2ตัวด้านล่างมีไหมเสาอากาศมีอีกนะ1 2เสาอากาศนะครับก็เท่ากันนะครับอย่างละ2ด้านขวาก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงครับแล้วก็ปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้านข้างนะครับตัวนี้จะไม่ทำสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอเพราะมันเป็นเทคโนโลยีที่มันเป็นตัวนี้พับอยู่เนาะผมไม่รู้ว่าทำได้ไม่ได้นะครับผมก็สันนิษฐานไปด้านข้างก็จะเป็นมนๆนะแบบนี้เห็นไหมมนๆมาผมว่าทำโอเคนะมนๆแล้วก็กรอบตีกรอบตรงนี้มาเป็นให้มันชนกันตรงนี้ฮะฉะนั้นมันจะหักแบบนี้ยากละเห็นไหม แล้วก็ชั้นจอมันจะสนิทเลยกับตัวเฟรมเครื่องเลยนะครับนี่ก็จะมีตัวนี้ออกมานิดนึงนิดเดียวนะเวลาปิดเห็นไหมอย่างนี้เห็นไหมมันจะไม่ย่นเลยมันก็จะคือมันเหมือนกาวมันติดมาดีมากครับผมไม่รู้มันใช้เทคโนโลยีอะไรนะแต่ก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมแปะลงแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็เหมือนกับ C4 เลยด้านที่อยู่ขวามือที่จะแปะกระทบเนี่ยก็จะมีตัวเงี้ยงเงี้ยงแง่งแง่งตรงนี้2อันเห็นไหม1 2 เล็กๆเอาไว้แปะปุ๊บมันก็จะกันพวกหน้าจอให้มันกระทบกันให้เกิดความเสียหายประมาณนี้นะครับทีนี้หน้าจอเขาติดฟิล์มมาให้เลยครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมติดฟิล์มมาให้เลยนะเนียนกิ๊บเลยแล้วหน้าจอเนี่ยคุณดูเหมือนว่าขอบเครื่องตรงนี้ใช่ไหมกับที่แสดงผลหน้าจอมันยาวไกลกันคือมันหนาจริงๆไม่หนาครับจริงๆแล้วไอ้ขอบดำๆเนี่ยมันแค่2มิลเท่านั้นแต่ถ้าคุณมองลึกเข้าไปครับข้างในจิตใจฮะลึกเข้าไปอีกการที่เขาวางหน้าจอเนี่ยจะกระเถิบจากขอบดำอีกนิดนึงฮะนั่นก็คือจะมีขอบดำเพิ่มอีกนิดนึงนิดเดียวนะครับฉะนั้นมันจะรวมกันเป็น3มิลตั้งแต่ขอบเฟรมเครื่องเนี่ยตรงเนี้ยมีลำโพง2ตัวนี่ตรงข้างบน1ตัวเนี่ยตรงนี้ปุ๊บข้างล่างอีก1ตัวฮะนี่น่าจะเป็นรูไมค์นะ2รูไมค์เลยแล้วก็รองรับชาร์จแบบ15 วัตต์ซึ่งก็ช้าพอสมควรนะครับส่วนหน้าจอข้างในที่เขาใช้เป็น Dynamic AMOLED 2X Infinity Flex ขนาด 6.7 นิ้วเนี่ยฮะเขาจะมีอัตราส่วนอยู่ที่ 22:9 นะแต่แข็งแรงดีนะคุณจับใช้มือเงี้ยถ้าคุณไม่ดันดันอย่างเงี้ยมันก็เนี่ยอย่างนี้ดี เนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ 2640 คูณ 1080p ก็คือเป็น Full HD Plus นั่นเองนะ มีกล้องตรงนี้นะครับ 10 ล้านพิกเซล f 2.4 นะครับ ถ่ายวิดีโอแบบ 4K 30 ได้ แต่ส่วนสีเฟรมเครื่องเนี่ยสวย เป็นสีทองทองรวยๆนะฮะ <laughs> ประมาณนั้นนี่ ประกบเนี่ยก็จะมีช่องว่างอยู่นะ การทำมือถือจอพับอย่างเงี้ยมันจะต้องเป๊ะมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อความแข็งแรงมากเลย คือมันต้องเป๊ะจริงๆ ตัวนี้ไม่มีหูฟัง 3.5 นะครับ แล้วก็ไม่สามารถรองรับ micro SD card ได้ เดี๋ยวเราจะจิ้มซิมให้ดู จิ้มซิมเนี่ย ซิมมันจะอยู่ด้านซ้ายมือก็เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปมันอยู่ด้านนี้ จิ้มออกมาฮะ จึ๊ก ฟึบ เป็นนาโนซิมใส่ได้1ซิมทิปเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มอะไรไม่ได้อีกแล้วนะเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะครับเครื่องนี้นะ มาดูกล้องหลัง 2 ตัวครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกล้องหลัง 12 ล้านพิกเซล f 1.8 Dual Pixel มี OIS ในตัวนะครับ กล้องหลัก กล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล 2.2 มุมกว้าง 123 องศา คือสเปคคล้ายๆเดิมเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็นมือถือที่แบบพับได้นะครับ กันน้ำ IPX8 ที่ผมอ่านในสเปคเขาก็คือกันน้ำไม่เกิน 1.5 เมตร 30 นาที ใช้คำว่าทนน้ำดีกว่า บางคนพอบอกกันปุ๊บโอ้โหโลดโผนจนทะยานมากเลยนะฮะจนเครื่องมันเป็นนู่นเป็นนี่ไป แล้วก็เอาสรุปสั้นๆว่า Dimension โดยรวมเนี่ยก็จะเล็กลงสักนิดนึงนะตัวเดิมเนี่ยความบางจะอยู่ 7.2 นะครับ Galaxy Z Flip ตัวนี้จะอยู่ที่ 6.9 นะครับ 6.9 มิล แล้วก็ตัวนี้ยังรองรับเทคโนโลยีชาร์จแชร์พลังงานด้วย ให้เธอแชร์ความช้ำในหัวใจมาให้ฉัน
ให้เธอแชร์ความช้ำในหัวใจ
ชาร์จครับ นี่เห็นไหมตื่นละดังตึ๊ดเมื่อกี้ อันนี้เป็น Galaxy Watch แบตหมดใส่โชว์เฉยๆให้รู้ว่าเออผมใส่ซัมซุงนะฮะทั้ง Dimension ทั้งวัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่เป็น Gorilla Glass Victus ตัวเดิมเป็น Gorilla Glass 6 ก็ตัวนี้เป็น Victus มาแล้ว เสริมทั้ง Refresh Rate หน้าจอชั้น Panel หน้าจอที่ดีขึ้นนะครับ หน้าจอข้างหลังที่ใหญ่ขึ้นด้วย สีใหม่ ราคาถูกลง ทีนี้มันก็ใช้เหมือนที่ผมพรีวิวไปตั้งแต่ Galaxy Z Flip ก็คือเวลาเราเปิดกล้องอะไรเงี้ยพอเราหันนิดนึงก็ปุ๊บเห็นไหมมันจะโดนย้ายขึ้นไปข้างบนครับ หรือเรากดตรงนี้ก็ได้นะครับ ย้ายเด้งไปบนเด้งไปล่างนะครับเนี่ยกดเด้งบนเด้งล่างเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้ฮะ เห็นไหมปุ่มเด้งไปข้างบน ปุ่มเด้งไปข้างล่างแล้วแต่คุณจะสะดวกครับ คุณจะอยากกดเมนูด้านนี้ คุณก็กดได้นะครับเห็นไหมเวลาคุณไปร้านกาแฟ เวลาคุณไปถ่ายคนนั่งข้างหลังมันชอบยุ่งไงมันชอบมองว่าอีนี่มันแอ๊บแบ๊วแบบนั่งแอคนั่งอะไรคุณก็กดจากที่มันอยู่ข้างบนคนข้างหลังมันมองเห็นไงมันมองทะลุปุ๊บมาเห็นคุณกดไปข้างล่างครับมึงไม่เห็นแล้วอย่ามายุ่งอย่ายุ่งกับกูกูถ่ายของกูคนเดียวกูก็นั่งแอคไป หล่อแล้วนะทำอย่างนี้นี่เห็นไหมนี่เราก็คนข้างหลังไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ยเราแอคอะไรเพราะเราดูจอล่างครับเห็นไหมเนี่ยเราดูจอข้างล่างแล้วก็ นี่ทำแบบ ห้านิ้วปุ๊บ ถ่ายครับ เจ็ด เรียกผมว่าคิมบอมฮ่า หล่อจริงๆครับคุณผู้ชมนี่ผมถ่ายมายังกับคิมบอมนะฮะเหมือนเจเรมีนะฮะ แต่ถ้าเราฟังเพลงพวกนี้อยู่นะเดี๋ยวดูช่อง I Love to Go ก่อน
มันให้ผลเป็นอย่างไร
ปึ๊บ ปิดมา
Sony ZV-E10 กับ Canon M50 Mark
เห็นไหมมันก็ยังมีเขาก็เตือนอยู่ว่าเราเล่นคลิปอยู่ก็ปิดได้นะ
เป็นกล้องระดับ ทั้งสอง
เขาก็จะประมาณนี้ครับดูรูปภาพพอเราพับปุ๊บ ก็จะไปอยู่ด้านบนนะครับกดแก้ไขภาพก็กลับมาเป็นที่เดิมนะครับคือกลางจอแก้ไขภาพนะครับหรือจะแบ่งหน้าจอเล่นแบ่งแยกหน้าจอนี่เป็นบนล่างนะครับ นี่เห็นไหมดูปฏิทินไปด้วยดูจอมันจะแบ่งได้พอดีเป๊ะเลยข้างล่างข้างบนนะครับแล้วก็กดเป็นแอป pair ตรงนี้เราก็กดพอเราจะใช้คู่กันก็กดแอป pair ขึ้นมาก็ได้อย่างนี้นะครับแล้วเวลาถ่ายคอนเทนต์เนาะก็เปลี่ยนเป็นกล้องหลังนะครับตั้งอย่างนี้ถ่ายได้เลยเห็นไหมถ่ายปุ๊บมาละนี่เมื่อกี้ผมตั้งถ่ายแบบนี้เห็นไหมตั้งแบบนี้ ห่างแบบนี้นะแล้วก็ตั้งถ่ายจริงๆตั้งถ่ายหน้าก็ได้นะไม่มีที่วางก็วางงี้ครับประชุมวิดีโอคอลก็หันหน้ามานะครับก็คุยเลยเห็นไหมก็วิดีโอคอล นี่ เต้น MBK เอ้ย BNK ให้ดูนะครับเราก็ประชุมกันได้โดยการตั้งอย่างนี้นะครับบางทีไม่สะดวกเนาะหาที่ตั้งไม่ได้นั่งกินร้านกาแฟอยู่ก็พับปึ๊กหวัดดีว่าไงเธอ แปะซ้าไหมสักหม้อนึงอะไรประมาณนี้คุยได้คุยได้เดี๋ยว test ลำโพงให้ดูสักแป๊บสักนิดนึงนะฮะ ออกพอๆกันทั้งบนทั้งล่างเลยนะลำโพงประมาณนี้มาดูกล้องผมต้องบอกก่อนว่าเขาใช้ Gorilla Glass Victus ในการใส่ตัวนี้แล้วนะมันแข็งแรงกว่าเดิมแล้วก็เขาใส่ Gorilla Vic DX นะครับน่าจะเป็นตัวแรกๆของโลกเลยนะไอ้ Gorilla ชนิดเนี้ยมันสามารถส่งผ่านแสงได้มากถึง 98% นะครับคือพอมันเป็นแบบเนี้ยมันทำให้ลดการเกิดแสง flare นะครับทำให้แบบถ่ายรูปออกมาได้ดีมาดูกล้องครับกล้องหน้านี่วิดีโอนี่ถ่ายได้เท่าไหร่ 4K 60 เลยเหรอ น่าจะเป็นกล้องของโน้ตนะครับ เพราะว่าจากที่ดูมันยังมีความแบบฟุ้งๆอยู่นะอุ้ยแต่ก็ดีนะเนี่ย ดีเหมือนกันนะเนี่ย ดีเลยฮะ พับออกมาถ่ายอย่างนี้ก็ โอ้โห มุมกว้างเลยครับ คุณผู้ชมดูดิ มุมกว้างมากๆครับ เชี่ยขาวครับปอร์เช่หน่อยค่ะ เนี่ย เชี่ยขาวครับปอร์เช่หน่อยค่ะ โอ้เสียงรับเสียงดีนะ มีไมค์กี่ตัว 3 ตัวเนาะที่เราบอกไปเมื่อกี้ มีโหมดกลางคืน Pro Video ก็มีมาให้นะครับ มีมุมมองผู้กำกับมาให้ด้วย ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ใหม่ๆมานะ กล้องหลังก็จะน่าจะมีเหมือนกันนะครับ กล้องหน้าก็ประมาณนี้นะครับ วิดีโอครับ กล้องหลังก็จะรองรับแบบ 4K 60 เฟรม แต่ก็ใช้ได้แค่กล้องหลักเท่านั้นนะครับ กล้อง Ultra Wide จะใช้เป็น 4K 30 เฟรม เดี๋ยวเราจะลองถ่ายวิดีโอดูครับปุ๊บสลับครับ เฮ้ยสลับกล้องหน้ากล้องหลังยังมีอยู่นะ ก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ยโอ้สีแทบไม่แตกต่างกันเลยครับ พอใช้กล้องหน้าปุ๊บมันก็จะมีสัญญาณมานะครับ ว่าเออใช้แล้วนะอะไรประมาณนี้เออโอเค ก็เป็นกล้อง 12 ล้านพิกเซลที่ทรงประสิทธิภาพอีกแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy Z Flip 3ใครอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมถามกันเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เราจะรีวิวกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมและ Galaxy Z Flip ต้องขอกราบลากันไปก่อน เพราะมันดึกซะเหลือเกินสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เงียบ